จะดีไหมครับถ้าเกิดเรามีหูฟัง Truly Wireless ที่ราคาต่ำมากๆ แต่สามารถใช้งานได้แบบจัดเต็มจริงๆ วันนี้ผมมากับเจ้า Eaudio นะครับ รหัสของเขาคือ P10 Pro หรือ P10 Pro นะครับ เป็นหูฟัง Truly Wireless นะครับ In-Ear Headphone ที่สามารถยัดเข้าไปในหูและใช้งานได้อย่างสะดวกมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดตัวกล่องกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านในตัวสินค้าว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของตัวกล่องนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเขาระบุหน้าตัวกล่องชัดเจนเลยว่าสามารถใช้งานรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Call Music Active หรือว่าเล่นเกมก็สามารถใช้งานได้ด้วยระบบ Bluetooth 5.0 บวก EDR ฉะนั้นการส่งสัญญาณตัวนี้ไวอย่างแน่นอนผม confirm เลยนะครับ ในส่วนของข้างๆตัวนี้จะมีจุดเด่นบอกเช่นเดียวกันนะครับ ผมจะเป็นในส่วนของ waterproof นะครับ IPX7 ตัวนี้มีระบบกันน้ำแรงดันต่ำไม่เกิน 1 เมตร สามารถใช้งานได้อยู่สำหรับตัวนี้นะครับ และในส่วนของตัวนี้จะมีไมโครโฟนด้วยเป็น Hi-Fi Sound Quality นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป test กันว่าเสียงไมโครโฟนจะจัดขนาดไหน และข้างๆอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะมีระบบ Auto Connect นะครับ เอาตัวหูฟังออกสามารถ Connect ได้เลยบวกกับตัวนี้มีระบบ Charging Box 3,500 มิลลิแอมนะครับ ก็คือตัวที่ผมถืออยู่นี่แหละ มันคือ power bank ดีๆเลยทุกคนผมอยากจะบอกตรงนี้นะครับ ชาร์จตัวหูฟังด้านในบวกกับตัวนี้จะสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดตรงนี้กันนะครับ ในส่วนของการใช้งานส่วนอื่นๆนะครับ ตัวนี้ Bluetooth Range อยู่ที่ 10 เมตรนะครับ ในการใช้งาน Standby Time ตัวนี้อยู่ที่ 90 ชั่วโมง สามารถพูดคุยได้ปกติอยู่ที่ 3-4 ชั่วโมง Play Music อยู่ที่ 3 ชั่วโมง และการ support ตัวนี้ใช้งานได้หมดเลยทั้ง iOS Android Windows และ Mac OS นะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของตัวกล่องนะครับ เจ้าตัวนี้สิ่งแรกที่เปิดออกมาจะเจอเลยคือคู่มือการใช้งานตัวนี้สำคัญมากนะครับ ผมขอย้ำกับทุกคนเลย อย่าลืมเปิดอ่านกันเลย เพราะมีทุกอย่างในนี้ทั้งวิธีใช้งานและส่วนอื่นๆ และในสิ่งที่เขามีมาให้ตัวนี้จะมีสายชาร์จนะครับมาให้แล้วก็ในส่วนของยางเพื่อเปลี่ยนตัวหูฟังสำหรับคนที่อาจจะหูเล็กหรือหูใหญ่อะไรก็ตาม ทีนี้เรามาเจาะรายละเอียดเจ้า P10 Pro ตัวนี้กันว่ามีอะไรเจ๋งนะครับ เริ่มจากด้านนอกนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จเหมือนเป็น power bank นั่นแหละอธิบายง่ายๆนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ สามารถเปิดกล่องออกได้แบบนี้ โดยมีปุ่มตรงนี้นะครับ สามารถปลดล็อกได้ถือว่าทำมาดีมากๆ ใส่ใจรายละเอียดดีมากๆนะครับ ตัวกล่องถือว่าไม่ได้มีน้ำหนักสามารถพกไปไหนมาไหนได้สะดวกมากๆนะครับ ตัวข้างๆก็จะมีในส่วนของ USB ตัวนี้สามารถชาร์จในส่วนของโทรศัพท์ได้นะครับ ก็เอาสายชาร์จมาเสียบ ตัวนี้ก็สามารถเป็น power bank ในการชาร์จโทรศัพท์ได้ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นส่วนของ micro USB นะครับ ซึ่งสายเขามีมาให้อยู่แล้วในการชาร์จ ก็สามารถเอามาชาร์จกับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เขาระบุมาบอกว่าไฟที่เหมาะกับการชาร์จคือไฟ 5 โวลต์ก็คือไฟที่เสียบ USB ปกติ หรือว่าชาร์จโทรศัพท์ปกตินี่แหละนะครับในการชาร์จตัวนี้เข้ามา เมื่อเปิดขึ้นมานะครับในส่วนของด้านบนตัวนี้นะครับเขาจะระบุบอกในส่วนของจอ LED ด้านบนนะครับว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบบไหน กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับบวกกับด้านล่างก็จะมีตัวหูฟังวางอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าพอเปิดขึ้นมาแยกย่อยในสัดส่วนต่างๆได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็จะให้เห็นตัวหูฟังชัดเจนมากๆนะฮะและในส่วนของแท่นด้านบนเขาก็จะบอกด้วยว่า L อยู่ด้านไหน R อยู่ด้านไหนฉะนั้นในการวางหูฟังคุณจะไม่พลาดเลยในการวางชาร์จตรงนี้นะครับเมื่อดึงตัวหูฟังออกนะครับผมคุณจะเห็นแท่นชาร์จด้านในนะครับในการวางแท่นชาร์จตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวางหูฟังลงตัวนี้จะชาร์จอัตโนมัติเลยและจะมีไฟ LED ขึ้นมานะครับการใช้งานตัวแท่นชาร์จก็จะตอบโจทย์สำหรับการใช้งานชาร์จตรงนี้นะครับทีนี้เรามาเจาะรายละเอียดตัวหูฟังกันนะครับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยนะครับขนาดแบตเตอรี่มันอยู่ที่ 45 มิลลิแอมป์นะครับบวกกับตัวชาร์จตัวนี้อยู่ที่ 3,500 มิลลิแอมป์นะครับในการชาร์จเนี่ยชาร์จได้ยาวๆเลยนะชาร์จเต็มแล้วเต็มอีกก็ยังไม่หมดและอีกส่วนหนึ่งตัวนี้นะครับจะเห็นชัดๆเลยคือในส่วนของการระบุนะครับบอก LR ได้ชัดเจน left side right ขวาและส่วนของแท่นชาร์จตัวนี้ก็เอาไปวางชาร์จได้เลยนะครับจะมีประจุให้อยู่สำหรับตรงนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับจะมีส่วนของตัวไฟ LED ตัวนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยเพราะว่าตัวไฟ LED ตัวนี้นะครับมันจะบอกสัญญาณทุกอย่างไม่ว่าจะเชื่อมต่อหรือไม่เชื่อมต่อตัวนี้จะมีลักษณะไฟบอกของเขาอยู่และตัวด้านนี้จะมีระบบที่ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยคือระบบสัมผัสนะครับในการกด pause กด play ตัวนี้สามารถกด control ได้เลยเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบทัชสกรีนนะครับในการกดปุ๊บมันจะส่งสัญญาณบอกตัวโทรศัพท์เลยหรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เลยให้สามารถกด play กด pause ได้ทันทีโดยการสัมผัสเท่านั้นเองนะครับถือว่าเจ๋งนะผมชอบมากๆเลยนะครับแค่สัมผัสก็สามารถใช้งานได้แล้วสำหรับตัวนี้นะครับแล้วระบบการใช้งานของเจ้าตัวนี้มันยากขนาดไหนครับตัวนี้ไม่ยากเลยเพราะมีระบบ Auto Connect นะครับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยดึงเจ้าตัวนี้ออกจากแท่นชาร์จนะครับจะมีระบบ auto ซึ่ง run ระบบบลูทูธแล้วเราก็เปิดบลูทูธนะครับที่เรามีตัวนี้เป็นระบบ 5.0 บวก EDR ด้วยไวมากๆนะครับในการเชื่อมต่อเราก็เลือกนะครับในส่วนของตัวหูฟังเจ้าตัวนี้นะครับ p10 Pro เพียงเท่านี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ Connect ได้แบบรวดเร็วทันใจแล้วถ้าเราอยากจะปิดการใช้งานล่ะเราทำยังไงวิธีการปิดการใช้งานง่ายๆเลยนะครับตัวนี้เอาหูฟังมาวางใส่แท่นชาร์จตัวนี้จะปิดแบบ auto บวกกับจะมีระบบการชาร์จไปในตัวให้ด้วยถือว่าเจ๋งมากๆเลยนี่คือระบบการใช้งานของเจ้าตัวนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับและเมื่อเราอยากจะใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับเราก็เช็คนะครับเรามาดูกันนะครับการใช้งานตัวนี้ไม่ยากนะครับเสียบเข้าหูแล้วใช้งานได้เลยเช็คด้วย left ซ้าย right ขวานะครับเมื่อใส่เข้ามันจะพอดีแบบพอดีเป๊ะๆเลยผมอยากจะบอกทุกคนแบบนี้นะครับซึ่งไม่ว่าคุณจะใช้งานแบบไหนอะไรยังไงคุณสามารถใช้งานได้จัดเต็มจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับอันนี้แล้วแต่ทุกคนจะเอาไปใช้งานประเภทอะไรอาจจะออกกำลังกายหรืออาจจะนั่งทำงานหรืออาจจะอะไรประมาณนี้ก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวส่วนต่อไปผมจะพาไปเจาะรายละเอียดในส่วนของเสียงนะครับแล้วก็มาดูกันว่าไมโครโฟนเจ๋งหรือเปล่าเสียงเจ้าตัวนี้เจ๋งหรือเปล่ามันเป็นยังไงและมันเจ๋งขนาดไหนไปฟังเลยครับ
ได้ยินเสียงชัดไหมครับ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้นะครับของเจ้าหูฟัง p10 Pro นะครับ Eaudio สุดหล่อตัวนี้นะฮะลองตัดสินใจกันดูนะครับวันนี้ผมเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์ให้ทุกคนได้ฟังเลยผมลองเคาะให้ดูนะครับตัวโทรศัพท์ผมไม่ได้ใช้งานแล้วในส่วนตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะมันจะไม่มีเสียงเคาะอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้ผมได้ใช้งานในส่วนของตัวหูฟังแบบเต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ
ลองตัดสินใจกันดูลิงก์ทุกอย่างอยู่ด้านล่างพร้อมราคาแล้วสั่งซื้อเข้ามากันเยอะๆนะครับผมสุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้เต็มที่ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ